แวววาว
เดี๋ยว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 
แวววาวใช่อ้าวชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาแล้วเหรอสวัสดีครับน้องชาย
แวววาว ว.กลิ่นประทุม
วอกิจปทุม
ครับ
วอวังพรม
ครับ
คนเดียวกันไหม
เดี๋ยว
คนเดียวกันนะเขาบอกว่าเราเก่งยกสี่ยกเดียวจริงหรือเปล่า
ครับ
เขาพิสูจน์เถอะพิสูจน์เห็นนะ
จริงครับทุกไฟต์เลย
ทำไมทำไมไม่บอกกรรมการว่าสามยกแรกเราไม่ชกมันขอชกได้ไหม
ไม่ครับครับ
เราขอชกแค่ยกสี่ยกเดียว
ก็ไปเรื่อยๆก่อน
โอ้โหสองยกแรกดึงไหม
ไม่ไม่ไม่ได้
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเราออมแรงไหม
ครับใช่
ออมแรงป่ะออมแรงออมแรง
มีอารมณ์ดีแน่ดี
โอ้โหยกสี่คู่ต่อสู้เขาล้มประมาณสองสามครั้งนี่เราไปทำอะไรเขาล้มอ่ะ
เหลี่ยมขา
เกียร์ขาโอ้เหลี่ยมเหลี่ยมมวย
เหลี่ยมตัว
หลักเหลี่ยมซื้อแปะเรียกว่าแววเบาใช่ไหมโอ้โหไฟนี้หนักใจไหมตอนแรกๆเนี่ย
แล้วก็หนักใจครับ
หนักใจเรื่องอะไร
ก็เตะขาแรง
อ๋อคู่ต่อสู้นี่มีเรื่องเตะนะคือคู่ต่อสู้เขาบอกมองว่าเขาเขาแพ้ลูกล้ม
เตะซ้ายหนัก ครับ
ใช่ไหมเหลี่ยมดีมากเลยวันนี้ อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
อาทิตย์เท่าไหร่นะ
อาชีพเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น
ไม่ใช่มาสองหมื่น
โอ้โหได้สองหมื่นชนะมากี่ครั้งแล้วนี่
ไฟต์นี้ไม่เกิดครับ
แจ้งเกิด
ฮะ
แพ้มาสองไฟต์ติดครับ
อ่าแจ้งเกิดไป
แพ้แพ้แพ้แกนบน
แพ้กันบนแล้วก็แพ้จากัว
กับใคร จากัว
ครับ
คาใจใครสองคนนี้เอาฮะ
ไม่ครับแล้วแต่เขา
ฮะ แกนบนเหรอ พิกัดเท่าไหร่ชกดีที่สุด
ร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองครับได้หมดเลย
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสอง
ไฟเวท
จีสาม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 เวทนี่นะร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสองใครก็ได้เนาะประเทศไทยนี่ใครก็ได้
ชิงแชมป์ไปเลยเจนุพล
นะ
ครับ
แกนบนอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบแปดละ
ครับ
จังหวัดไหนอะ
อุบลครับ
บอกบอกเล่าดิบอกละเอาบอกบอกพี่น้องชาวอุบลเนี่ยว่าเอา
อ่ามือนี้เช็ดได้ครับ
โอ้พูดน้อยแต่ว่าเหลี่ยมดีมากเลยพี่เอเอาถามนิดนึง
ครับสวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามเวรตามแผนตามตามแผนการชกวันนี้มีเป็นยังไงบ้างเนี่ยเอา
ถามว่าวันนี้เราก็วางแผนมาทวนจากที่ค่ายมา
เออ
ว่าบังซ้ายเขาเขาต้องเตะซ้ายที่ขาเราแน่อะไรแน่ แต่ว่ามันมีจังหวะที่เราหลุดไปน้องก็เจ็บเหมือนกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่ายกยก
มันมีแบบว่าลูกตืดมาหน่อย
อืม
มีแบบชาๆที่ขาแต่น้องก็กัดฟันสู้
อ๋อ
ตัวนี้ไม่มียอม
โอ้โห
เจ็บก็ไม่มียอม
บอกน้องไง ขึ้นยกสี่เอ้าบอกขึ้นยกสี่บอกน้องไง
อะไรฮะ อ๋อบอกว่ายกสี่ก็ต่อยตามเกมเพราะเราเก่งยกสี่เราถนัดลูกยกสี่
เออ
เออ
มีอะไรออกมาให้หมด
เป็นรองด้วยยกนั้นนะเป็นรองเจ็ดสี่สองหนึ่ง
ผ่านก็ผ่านเลย ไม่ผ่านก็เดี๋ยววัดกันยกห้ายกหนึ่ง
เออมีพูดไง
อ่า
มีมีมีสองยกที่ที่น้องเขาเก่งแต่สามยกแรกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ก็ธรรมชาติ
อ๋อ
มวยแก่ธรรมชาติมวยแก่มวยฝีมือแก่แล้ว
ครับ เอามองมองน้องไงเนี่ยเอาเขาเขาค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างที่จะดีวันนี้
ก็ถามว่าก็พอใจนะครับ วันนี้ก็พอใจแต่ก็ยังอืดไปหน่อยหนึ่งครับ
เออ อืดไปหน่อย
เพราะเพราะหยุดประมาณเกือบสามเดือนอืดอืดไปหน่อยหลังจากแพ้จากัวมาก็ไม่ได้ชกเลย
อ๋อ ปีนี้ปีนี้ปีนี้ อันนี้คือครั้งแรกในในในปีนี้ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ครั้งแรกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะปีที่แล้วแพ้จากัว
อ่า มองอนาคตน้องนี่
ก็อยากจะได้แชมป์
แชมป์รุ่นไหนอะ
ร้อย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 แปดก็ได้
เฮ้ยร้อยแปดทำได้เหรอ
ทำได้ครับร้อยแปดทำได้
แหลมแหลมโพหรือเปล่า
เอ้า
แหลมโพไม่น่าจะไม่ได้ชกกันนะเพราะมวยทีมงานประพวกกัน
อ๋อทีมงาน
ครับ
ก็ร้อยสิบสองปอนด์กับเจ้า
ก็ได้ครับแล้วแล้วแต่แล้วแต่ท่าน
เก่นอุบลครับอ่าจ่าฝูง
ร้อยสิบสองปอนด์ได้
โปรโมเตอร์ที่จะกรุณา
ถ้าเกิดว่าชิงเนี่ยร้อยแปดกับร้อยสิบสองนะร้อยแปดทำได้เหรอเอาแล้วใครจะไปชกด้วยอ่ะร้อยแปดเอา
ทำได้ครับทำได้ ก็ไม่ทราบ
ฮะ มีคนชกด้วยเหรอร้อยแปดไม่ไม่น่ามีนะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบครับ
คนเป๊ะไอ้ตัวเดินเรียกตัวเดินคนเก้าเก้า
ใคร โดดเก้าโดดเก้าเก้าชกได้แต่ร้อยปอนด์
ครับครับครับโดแล้วก็เขาเก่งนะน้องเก่งครับ
เออใช่เก่งเก่งสจใช่
ต่อได้หลายเวทเหมือนกัน
อ่า
ใช่
ครับ
มนุษย์ลูกโป่ง
โอเคเอาพี่เอวันนี้อาฉีดน้องเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่มีลูกพี่เขาฝากทีมงานมาฉีดแล้ว
ไม่มีลูกลูกพี่ลูกพี่อาฉีดแล้วนะ
ครับใช่
อ่าสองหมื่นบาท
สองหมื่นนะสองหมื่นนะ
ครับพี่บอลมหาชัยอาฉีดมาแล้วครับครับครับ
เอาละครับแล้วพี่เอ
ครับผม
อันนี้แวววาวเอายินดีด้วยยินดีขอบคุณมากครับ
สุดท้ายนี้